สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่าวเก้งเลี้ยงควายเก่าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแนบน้ำ เดี๋ยวสิไล่ขึ้นจากหนองขี้ตมเนาะพี่น้อง เฮ้ย แคน แนบน้ำโดนแล้ว ได้เวลาลุกกินหญ้า บรรยากาศยามมื้อแลงเด้อครับพี่น้อง โหลมแบบหนาวๆ เย็นๆ จักหน่อย อากาศมื้อนี้บางพลี สมุทรปราการ เลี้ยงควายให้เจ้านายเก่าเลยพี่น้อง ไป ลุก ทำไร ลุกเลย หาเล็มหญ้าต่อ กินหญ้าก่อน บรรยากาศ 4 โมง เกือบ 5 โมงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวกินหญ้าอีกจักยก 1 ก็จั่งเอาเข้าคอกเนาะ ไป ขึ้น หน้า ขึ้น ขึ้น ลุกเลย เผือก ไป ขึ้นเลย ขึ้นเลย แคน ไอ้คูณขึ้น เผือกขึ้น ทีนี้ เลย ไป ขึ้นเลย ขึ้นเลย ลุกขึ้น ลุกขึ้น เผือกขึ้น แพรว พรรษา ขึ้นเลย ลุกเลย คูณ ขึ้นเลย เร็ว หาเล็มหญ้า ไป ขึ้นเลย บิดคิงพี่น้อง บิดคิง เอ้ยอ้าย เอ้ยอ้าย <laughs> อยากนอน บ่อยากลุกกินหญ้าพี่น้อง แต่ว่าก็คือว่าต้องกินหญ้าอีกจักยก 1 เนาะพี่น้อง จั่งเอาเข้าคอก เอามาซั่นก็สินอนยาวเลยก็ ก็อิ่มแน่เลยล่ะพี่น้อง แต่ว่าอยากให้กินอีกจักหน่อย ยามเอาเข้าคอกจั่งบ่นั่นนะ บ่หิวเนาะพี่น้อง ควายก็กินได้ตลอดเวลาเลยพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิปล่อยกินยามใดก็กินยามนั้นล่ะ บ่ได้เกี่ยวว่าอิ่มหรือบ่อิ่มหรอก ขึ้นจากแนมหนองน้ำ เดี๋ยวให้มาเล็มหญ้าแถวที่ไหนนะพี่น้อง เดี๋ยวปั่นโค้งไปทางพู้นพี่น้อง โค้งไปทางพู้น กินหญ้าแถวนี้ เลาะกลับไปคอกเนาะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็ 4 โมงเกือบ 5 โมงแลงแล้ว 5 โมง กินอีกชั่วโมงหนึ่ง 6 โมงเอาเข้าคอกพอดีพี่น้อง เพราะว่าเข้า 5 โมงมันยังแดดอยู่เนาะพี่น้อง ปั่นโค้งมาทางพี้พี่น้อง เล็มหญ้า เลาะไปทางคอก ไอ้แก้วอยู่พู้นพี่น้อง ไอ้อ้วน ไอ้นาค ไอ้แก้ว ไอ้อ้วน ไอ้นาค มาเลย มาแล้วพี่น้อง พู้น มันสา ทีแล้วพี่น้อง ที่ให้เล็มหญ้าแถวๆ นี้ ทีแล้วพี่น้อง เล็มหญ้าแถวๆ พี้ละ นี่ พู้นพี่น้อง กำลัง เล็มไปทางพี้พี่น้อง ไปยาวๆ ทาง โอ้ ตีเข้าโค้งคอกทางพู้นเนาะ คลิปนี้บ่าวเก้งก็ขออำลาเพียงเท่านี้พี่น้อง พบกันอีก <coughs> มื้อหน้าหรือว่าเทื่อหน้าพี่น้อง หญ้าหลายอยู่เลยพี่น้องเบิ่ง นี่ สิได้กินเล็มกินไปทางนี้แหละพี่น้อง หญ้าเขียวๆ แคน แคน สบายดีพี่น้องนี่แคน พี่น้อง FC <laughs> ตมเยอะไม่เอาหรอก ไม่เล่นด้วย สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ